เหรียญกษาปณ์สองสีชนิดราคา 10 บาท ปีพ.ศ. 2544 เป็นเหรียญที่หายากเขาจัดอันดับมา อยู่ที่ อันดับที่ 7 หายากแล้วก็มี การซื้อขายกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy เช่นเคยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะเกี่ยวกับเหรียญสะสมวันนี้เรามาดูเหรียญสะสม แบบชนิดราคา10 บาทเป็นเหรียญกษาปณ์สองสีที่มีหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะแต่เขาก็จัดอันดับมานะคะของเหรียญนี้อยู่ที่อันดับที่7เหรียญหายากผลิตน้อยนะคะเหรียญนี้มีการซื้อขายกันแล้วนะคะสำหรับเหรียญ UNC ชนิดราคา10 บาท เหรียญ10 บาทพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ก็มีการเก็บข้าวกองคลังนะคะข้าวกองกษาเพื่อที่จะเอาไปหล่อหลอมใหม่นะคะตอนนี้ บางเหรียญบางรุ่นก็ถือว่าหายากนะคะสำหรับ รุ่นที่หายากที่ติดอันดับ1 ถึง 10นะคะเพื่อนๆจ๋า เหรียญนี้นะคะด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นวัดอรุณราชวรารามนั่นเองปีพ.ศ. 2544 มีหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะแต่ว่าในปัจจุบันก็พบเจอ ได้ยากมากๆสำหรับปีพ.ศ. 2544 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 2,060,000 เหรียญนะคะถือว่าน้อยมากเทียบกับประชากรไทยของเรานะคะเพราะว่าผลิตออกมาน้อยแล้วก็ หายากนะคะเป็นเหรียญที่ ติดอันดับที่ 7 เหรียญหายากปีพ.ศ. 2544 เพราะฉะนั้นพี่จอยก็เลยมาบอกกล่าวเพื่อนๆนะคะพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะอนาคตสดใสแน่นอนนะคะสำหรับเหรียญที่ติดอันดับ1 ถึง 10นะคะเพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากใครที่ชอบเก็บสะสมนะคะก็ต้องมองหากันได้แล้วนะคะถ้าเป็นเหรียญ UNC ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะหาไม่ได้แล้วนะคะก็มีการซื้อขายกันเกินหน้าเหรียญแล้วนะคะแต่สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็อยู่ที่คนสองคนอีกนั่นแหละนะคะที่จะตกลงซื้อขายกันนะคะว่าจะตกลงซื้อขายกันเท่าไหร่ถ้าเป็น UNC ก็มีราคา100 ถึง 150 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับเหรียญปีพ.ศ.
2544 ชนิดราคา 10 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นพี่จอยก็มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆนะคะ พบเจอเงินทอนก็ลองพลิกดูด้านหลังนะคะ ถ้าพบเจอปีพ.ศ. 2544 เก็บได้เก็บเลยนะคะ การเก็บคือการออมออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้านะคะ ใครจะไปรู้นะคะ เหรียญเล็กๆแบบนี้นะคะ อาจจะมีค่ามีราคาเป็นพันเป็นหมื่นก็อาจจะเป็นได้ในอนาคตนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามาเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้สวัสดีค่ะ